สวัสดีค่ะ จากร้าน Mjapan สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวพามาชมนิดนึงนะคะ ของสายวินเทจนะคะ สายรถคลาสสิกนะคะ ต้องถูกใจสิ่งนี้นะคะ คันต้องแจ้งก่อนนะคะ คันนี้ก็ขายแล้วนะคะ ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าอยากอยากจะพามาดูค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น Honda Super Cub นะคะ ซี ห้าสิบ ค่ะ ก็เป็นหน้า เป็นอะไรนะคะ เป็นไฟกลมนะคะ ตัวนี้ก็รุ่นฮอตฮิตเลยค่ะ สภาพนางฟ้านะคะ ตัวนี้ไม่เคยเข้ามาเลยนะคะ สภาพนี้ก็คือมาแล้วไปแล้วแบบเร่งด่วนนะคะ สามร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ก็ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ชั่วโมงนะคะ ตัวนี้เป็นไมล์จริง รถขับได้วิ่งได้ปกติเลยนะคะ พี่ๆ ก็ทิปก็พามาชมนะคะ แต่ว่าตัวนี้เรายังไม่มีแบบว่า plan เข้าไทยนะคะ เพราะว่าเนื่องจากกฎหมายบ้านเรามันห้ามนำเข้านะคะ ก็พามาดูค่ะว่าแบบมีแบบนี้นะ สีเดิมสวยๆค่ะ ตัวนี้เขาจะไม่ใช่สีดำหรือว่าเป็นสีเขียวนะคะ เป็นเป็นเป็นสีแบบนี้ในกล้องมันอาจจะสีเพี้ยนๆนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ไฟเฟยอะไรยังอยู่ครบนะคะ สตาร์ทแบบวิ่งได้เลย ตัวนี้เขาจะเป็นแบบว่าเป็นสตาร์ทเท้านะคะ ไม่ได้เป็นแบบว่าเป็นสตาร์ทออโต้ออโต้อะไรค่ะ แต่ว่าก็มีลูกค้ามาจับจองแล้วค่ะ ก็ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆก็เอามาฝากนะคะแบบ มาชมกันแบบว่า original นะคะที่ก็เพิ่งเคยเห็นเข้ามาคันแรกนะคะ ก่อนหน้านี้มีลูกค้าที่ไทยนะคะ สอบถามเข้ามาหลายคนเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังไม่เคยเจอตัวจริงนะคะ พอเจอแล้วก็แบบโอ้โหสวยสมแบบที่ลูกค้าอยากได้จริง ๆ คันนี้นะคะก็ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขคัสซีนะคะ เลขเครื่องยนต์อะไรยังอยู่ครบนะคะ ใต้เบาะแบบ แบบกริบเลยนะคะ ตัวนี้ ก็แบบเนี่ยค่ะสติกเกอร์แบบ Rebel นะคะ ซี ห้าสิบ ดี แปด นะคะ ตัวนี้ยังอยู่ครบค่ะ ก็เดี๋ยวถ้าทิปเจออะไรแบบน่าสนุกสนุกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้พี่ๆชมนะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องของทางร้านด้วยนะคะ YouTube mjapan สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ